เป็นพอเขาตั้งหัวจับตั้งหางตั้งหูมันน่ะอยู่ใกล้ชี
เออ
มางเขาดินเอาตาปุ๊บ
มันหักปีปลายลงมาเลย ประมาณสี่สิบปลายเมตรนั่นแหละ
กกคอเฮือนสาวติ๊กอยู่ข้างหน้าเลย โอ้ นอนพักผ่อนอยู่บ่อ่าบ่ไหลก็นอนหลับอ่าบ่สึกย่างกายไปไกลมาก็บ่ฮู้เมื่อพี่น้องเฮ็ดเวียกตอนเช้านี้พักผ่อนนี่ โอ้โกนปืดๆเลยพี่น้องอ่าจ้ะอ่าในสร้างแดดฮ้อนหลายหลังจากกายก่อนแล้วแล้วลงมานั่งพักผ่อนพี่น้อง
ในช่วงนี้จะบ้านให้คุณจะไปละ
กำลังกายอ่าเข้าสิมุงหญ้าอ่าถ้าว่ากายเข้าแล้วก็อ่าก็สำเร็จนะพี่น้องเอออ่าบ่าวเฟืองว่าหลังจากสำเร็จแล้วบ่าวเฟืองสิพาให้พี่น้องพาต้องเรื่องอนามัยอ่าขอบเขตบริเวณนี้อ่ากะเกียมขึ้นเฮือนใหม่ในมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะอ่าที่บ่าวบุญนำได้อ่าลงเพจเนาะลงเพจแล้วก็ลงช่อง YouTube อ่าบ่าวเสือก็ได้ลงอ่าก็ได้ติดตามพี่น้องอ่าความคืบหน้านี่ก็อ่าตั้งแต่อ่าบ่าวเสือมาเยือนสุดทำอิฐก็มาฮอดปัจจุบันนี้ก็ถือว่าถือว่าได้หลายนะพี่น้องการพัฒนาอ่าบ้านเผ่าตองเหลืองเบานู่นก็ไปป่าบ่ทันมาพี่น้องอ่าเจ้าแหมพอแล้วจันลุกมาแล้วอ่าเจ้าเท้าจันหลังจากที่แล้วเฮือนแล้วก็จะมาแปลงบ่อนนอนให้อยู่ลุ่มเพราะว่าอยู่ชั้นเทิงมันเที่ยวย่างขึ้นยากเนาะ ขึ้นได้ยากบ่แต่ละมือ ยาก นอนที่บ่ ที่นอนที่บ่ อ่าทำเท้าจัน จ้องจันนะพี่น้อง แน่ อ้ามุงกระบอกบ่ปลดเลยมือเว้นเนาะ นี่ เอ๊ะมานอนอยู่ลุ่มพี่น้อง อ่าเป็นผู้อาวุโส อ่าชุดในชนเผ่าตองเรื่องพี่น้อง อ่าโจ แข็งแห้งเนาะ
เออ
แข็งแห้งกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
อืม
โอ้ กินข้าวกับหยัง
บ่ได้กับหยัง
กิน กินกินข้าวละ
กิน ข้าวลา
กินข้าวละ อ่าพระเฒ่าจันทร์กินข้าวละ อืมอมเมียงบ่พระเฒ่าจันทร์อมเมียงบ่
เมี่ยง
โอ้เอามาได้ใช่อมเมียง เอามาแต่
นั่นอะไรกัน
ซาดี มาไล่ ไล่เอามาให้ อ่าเจ้า เฒ่าจันทร์เป็นอมเมียง เอ่ออยู่บ้านบ้านบ่ซักมี มีเมียง อ่า อนุญาตเด้อเฒ่าจันทร์อันนี้เป็นหยัง
เราตะกี้เรา
เป็นแลนเป็นแลนเปาะ
จับเล่นนะ
เล่นเปาะ
อืม
โอ
นี่เราไปจับ้เล่นนะ เราจะเราขึ้นไปคลองเล่นได้แล้วบัดนี้ เราจะเราจับห้างมันนะแบกมานะแบกลงเลยนะ แบกอันแล่นลงมานะ ทางตู้มันเลยแล่นหันดินเนาะดินเกาะเกาะเกาะมันก็บ่ว่าง จนฮอดดินพุ่นนะ
โอ
เท่าเนี่ยนะ
้ แล้วแล้วได้บ่
ได้แล้ว
ได้แล่นนะ
อ่า
ได้กิน
ได้กินเนี่ย
เอ้ยอันนี้นี่ปัวปัวยากบ่
อันนี้ เป็นปอเขาตั้งหัวจับ ตั้งหาง ตั้งหัวมันน่ะอยู่ใกล้ชี
เออ
มาเขาดินเอาผ้าปุ๊บ
<laughs> ได้กินเนาะตัวใหญ่บ่
เออตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่สำค่า ตัวสำค่าพุ่นน่ะเนาะ
นั่นแหละ
คันมันเองเนี่ยเนาะจับเอาอยู่ถึงเนาะ
นั่นแหละ
มันก็บ่ว่างเลย
นั่น
แบกสิเลยลงมาแล่นกับตีน ท้องปัด
โอ้ทางล่างก็เป็นบ่
นั่นแหละตั้ง
โอ้พระเฒ่าจันเก่ง เอาเดี๋ยวนี้เอาบ่ได้แล้วเนาะ
นั่นแหละเดี๋ยวนี้เอาอะไร
<laughs> เอาบ่ได้ อืมหาเบาเบาคูณเบาโน่นเอาให้คันเห็น
นั่น
ได้ได้ไปป่าบ่ไปบ่อนเก่าพุ่นบ่ ได้ไปเที่ยวบ่อนเก่าบ่ไปอยู่บ่อนเก่าบ่ บ่ไปบ่ร้อนแล้ว
บ่บ่ไป
บ่ไป
อืม
เอออยู่นี่แหละเนาะสบาย อืม
ตกใหม่ขึ้นไปคอตกนี่ได้สองเดือน มาอยู่นี่ได้สองเดือน
เจ้าวะ เจ้าวะ
เนาะด้วย
โอ้
ได้สองเดือนมาอยู่นี่
โอ้บ่าวบ่าวเฟืองก็ตกกกคอพี่น้องเออ
สี่เหลี่ยมไปปัวคิง ไปหมอน้ำปุ้ยเขาภาพแล้วส่งไปสัญญาว่าประมาณ
อืม
ประมาณสิบไปล้านนี่แหละสิมาหกล้านบ่มีเงิน
โอ
มาปั้วอยู่บ้าน
โดยโดยโดย ป้าถูกบ่าวเฟือง
ขึ้นกุกคอแล้วไปนี่มันหักอยู่ปลายลงมาเลย ประมาณสี่สิบไปเมตรนั่นแหละ
กกคอหักเลย
เออกุกคอหักหักครึ่งหนึงเลยนะ หักแต่อยู่ปลายทางมากทางอันนั้นลงมาเลยนะ มีหมู่กู้ไป ห้าคน เขาบ่ซอยจักกิบเลย
โอ้
ขายมาคอได้เงินสามล้านปลายแล้ว กีบหนึ่งเขาบ่ซอยเลย
โอ
มาคอยมาปันกันเสมอกันเลย
้ โอ
หมู่กู้ไปปัน
้
ไปปัวอยู่สัญญาบ่มีเงินขายไม่เซาสี่เหลี่ยม
อ่า เออบ่บ่เฟืองไปนั่งอยู่พุ่น พี่พี่บ่บ่บ่แจ้งอ่าโตแล้วจันก็แล่นเปาะ บ่เฟืองก็ตกกกคอพี่น้องอ่าโต
ไป ประมาณสองเดือน
อ่าบ่เฟืองก็จบชั้นสูง อ่าพ่อเฒ่าจันก็จบชั้นสูง <laughs> ตกจาก
ขาดตัวตายครับ
ตกจากต้นไม้อืม ก็ อันนั้นวิธีของชนเผ่าเนาะ อ่าซอกอยู่หากินตามป่าตามดง อ่าโต
ในเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เด้ เฮ็ดคันเฮาแบกหนักมันบ่ได้แหละจ้าแหละ
โอ้
มีแต่คอยเฮ็ด
โอ้
เอาคอนำเข้า เขาซอย ประมาณ เข้าสี่คนห้าคนนี่เนาะเขาซอยมุงสองล้านก็บ่ได้
โอ้
เขาบ่ฮอดได้เขาหันก็เจ็บคือกันเขาไปเอาเขาขับรถซิ่งไปป่ารถซิ่งก็ปีน รถซิ่งเขาก็ปีนผู้หนึ่งก็แขนหลุดซ้ำนะ
โอ้
อันนั้นแหละเขาว่า
เอ่อผู้ไปนำกันบ่
ทำอิฐเอาไปนำกันแล้ว
เอาเครื่องเอาหยังมาหมดแล้วบ่หรือว่ายัง
ยังบ่ได้มา
ยังบ่ทันได้เอามา
บ่ได้มา
หรือว่ามาอยู่นำลูกก่อน โอ
อยู่อ้ยู่กับมัน
อืม
อยู่พุ่นแล้วบ่มีเครื่องหยังหรอก
โอ้
มีแต่ไม้หอมไม้เฮือน
โอ้
เครื่องหยังก็บ่มี
ไปเจอเหตุการณ์นี่คล้ายๆคือกับพ่อเฒ่าจันเนาะเฒ่าจันก็แล่นเปาะอ่าจุบ่าวเฟืองก็ตกกกคอ เหตุการณ์คล้ายๆคือกัน ซอกอยู่หากินนี่สั่นสูงเลย
ความทุกข์สู้
อืม อืม เออพ่อเฒ่าจัน บ่ไปแล้วบ่กลับขึ้นไปแล้วเนาะพ่อเฒ่าจันเนาะ อ่า ไปบ่รอดแล้ว อายุได้ประมาณจักปีแล้วครับพ่อเฒ่าจัน
เกิดปีแปดสิบสี่
เจ้าเนาะโอ้แปดสิบสี่ โอ้ แปดสิบสี่กับสี่สิบเอ็ดสี่สอง
แปดสิบสอง
แม่นบ่ เป็นห้าแปดสี่สิบเอ็ด
ยังแต่พอ
สี่สิบสองปี
สี่สิบสองปี
อืม พระจันทร์นี่โอ้บ่ฮู้เลยเนาะพระจันทร์เนาะ อายุจักปีบ่ฮู้เลยเนาะ อ่า ฮะ โดนแล้วเนาะ
อืมแล้ว
ประมาณเป็นหกแล้วเนาะ ประมาณหกหกสิบหรือเปล่า
กว่าบ่
กว่า
ประมาณแปดสิบปลายแล้วบ่
ประมาณแปด
เนาะพระจันทร์เนาะ แปดสิบปลายปีเนาะ อ่ายังแข็งแรงพระจันทร์ อ่ามีบ่อนนอนอยู่เทิงพี่ อ่ามื้อไหนได้แปลงทางลุ่ม นอนอยู่บนลุ่มบ่
นะ
<laughs> เอ้ บ่คูณเดี๋ยวไปทางใดแล้ว
ไปป่าแล้วบ่
ไปป่าแล้ว
เออไปว่าไป ยังไปหากินไปยังเห็นว่าพายทุ่งไปถามไปยัง
อืม
อ่าไปซอกนอ กูว่าซอกนอบ่เห็นเนี่ยต้องไปพุ่นเนี่ย ไปนำอาณาบนุนกับบะส่งเขาแหละเอาเบิ่ง
อ๋อ
ไปทางพุ่นเนี่ยคันสองนออยู่หม้อนี่มาแล้ว มันก็ไปดนแล้วเด้ อันนี้ประมาณสองโมงแล้วตอนนี้
เอ้าคือมีคนนั่งอยู่ตรงที่สอง โอ้
เป็นสองโมงแล้วเมื่อคืนมันก็ไม่ได้รับสองคนกินเหล้า เขาได้นอนนั่งเฝ้าหมดคืนประมาณสองโมงสามสองโมงแหละนั่งเฝ้าเขาสองคน คำบนั่งเฝ้ายานเขาอันนี้อันนั้นนำ จะเว้าตำหนิตัวเองว่าบ่เบิ่งเขา เขาเมาเหล้าเมาอันนั้น บ่เบิ่งเขา
อ๋อ
เขาเอาเรามากินนี่อันนี้ก็มากินเป็นเป็นอันนี้แหละ กินน้ำเขาจอกหนึ่ง ยา
พ่อเฒ่าจันก็กินบ่เหล้ากินเหล้าบ่ กิน
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่เขากินอุปทาจัน อัน บาวคุณหันเอาเรามากันป่าอันนี้ <coughs> เราก็เมาเห็น กลับมามันเป็นเหนียวหันใส่ขึ้นมาเอาเห็นปลาเราหันปองหนึ่งหันนี่พระเจ้าจันเอา จับอันนี้แบนทิ่ม <laughs> ญาติเขาจะเมาแบนทิ่มเลย พระเจ้าจัน อันคุณมาเขาทำเท้าจันเล่าเด็ก เรื่องเอาไปทิ่มแล้ว เขาโยนทิ่มอยู่นะคุณปอง <laughs> ยังเต็มโอ้ก็ไม่ได้กินเอาเขาเบิ่งไอ้พระเจ้าจันกินเนาะเท่านี่เนาะเขาก็เมาอีกพระเจ้าจันเมาเอา เป็นนึงเป็นอันนี้อันนั้นป้า ถึกนำนำมาตำนี้นัก บอกชิดเธอเบิ่งแล้วเห็นมันลำลอย <laughs> มันได้ เมื่อเขาไปวันนี้ ไปเขาว่าไปเที่ยวไปแล้วพากันไปซื้อเหล้ากิน เออไปได้ไปได้กินเหล้าเก่งทุน นุ่นหันมาขึ้นจุดแก้ส่งเลย ตรงปู
<laughs>
<laughs> แล้วแต่ว่า
อ่าเจ้า อ่ากินเหล้าเมาแล้วแน่นอนเนาะ
นอนแล้ว
อืม
มันเขายกกันนะ คุณน่ะอันบนุนนั่นน่ะมันยังแกะส่งอันอ้าวว้า เหยื่ออะไรแกะส่งเห็นยัง แล้วไอ้ติ๊กกับเรามันบันทึกกันนะแยกกันนอนเพื่อนมัน ไอ้ติ๊กก็ไปเอามันแล้ว เราไปเอา
อ๋อบ่เอาแล้วบ่บ่บ่าวนูนนั่นบ่
เชื่อ อืมเอา
อืมบ่าวนูนมันพวกซาติกเนาะ
เออพลาสติก
อืม
แล้วไอ้ติ๊กมันบ่มัก
อีติ๊กมักผู้ใดได้แม่นนี่เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้นะ คือจะแม่นเขาเบิ่งในเป้าหมายเนี่ย จะแม่นประโยคนี่แหละส่งนี่แหละ
<laughs> บ่ส่ง
มันเออมันมานอนหันซุมื้อเลยเด้นอนอยู่นอกนะ
บ่ส่งกับลูกเจ้า
เออลูกเฮาแหละ แต่มันนอนอยู่นอกเนาะ
<laughs> เออ
อันไอ้ติ๊กมันนอนอยู่เนอะ
เออ อ่า
สี่ห้ามื้อนั่นเนาะคือคนเฮาเนาะอ้าวนอนอยู่นอกนอนอยู่เนอะอ้าวคันบ่มักเนี่ยมื้อคืนมาจะลอยโอ้เนาะเขาก็นอนอันนี้ยังนอนได้
<laughs> โอ้ อ่ามามาส่งในไปนอนเฮือนซาติก เออ
เขาว่าเอา
บ่าวนูนนี่เป็นพวกเก่า
พวกเกาสติ๊ก
อืม ส่งนี่ไปนอนหั้นแล้ว ไอ้จะนอนก็สิเอิ้นเข้าห้องอันนี้ แม่นบ่ อ่าเอิ้นบ่ส่ง
นา นาบนำก็มักว่ากันเขาเอากัน แต่ง
อ่าเอากันแล้วก็สิแต่งให้
เดี๋ยว
อ่าไอ้ส่งได้บ่ส่งได้ว่าแนวใด
เราก็เราก็มักเราก็
เราก็มัก มักอีติ๊กไง
คัน คัน อีติ๊กนี่เอามันสิเอา
โอ้
แต่เราก็ยังเป็นผู้บ่าว
โอ้
อยู่บ้านมันก็ลำ
เออ แล้วพวกนั่นเด้ว่าพวกสสติกเด้ไปทางใดแล้ว
บ่สติ๊กก็แม่นบ่นุ่นเนาะ
เออ
มันบ่นุ่นว่าบ่เอามันเลย
มื้อนี้ บ่เอาแล้ว โอ้
เฮา
อ่าพี่น้อง
ลมไอ้บ่นำเขาเฮา บอกตลอดเธอเอากันเอาบ่เอาบ่เอาติ๊กก็ว่าบ่เอาบ่นุ่นก็ว่าบ่เอา
บ่เอาแล้ว เลิกลากันแล้วเนาะ
เออ
อ่าเนาะ
คันว่าอีติ๊กนี่มักเพิ่นเลยล่ะสิเอาก็เอาติ๊กก็บ่สนใจ
รอรอลุ้นตอนต่อไป